ตอนนี้ก็ 5:30 ไปแล้วฮะ เราก็ได้สอยบวบลงมาฮะ ได้มาอีก3ลูกนะฮะ มี ลูกเล็กลูกใหญ่นะ แก่จัดแล้วคงกินไม่ได้นะ กินได้แต่ลูกเล็กๆนะฮะแล้วก็ นี่ลูกใหญ่กินไม่ได้นะ อันนี้ก็เมล็ดไม้นะ มีแต่บวบนี่ฮะ พอที่จะกินได้ฮะลูกอย่างเงี้ย น้องกัมพูชาเขาก็ได้ตัดกิ่งไม้ออกเพิ่มเติมอีกฮะ ต้นมะเม่าฮะกิ่งใหญ่ฮะที่มันคุมบริเวณพื้นที่ที่เราปลูกผลไม้เนี่ยฮะ ก็โล่งไปนะฮะ ก็มองดูก็ น่านั่งเล่นนะฮะ ตอนนี้ก็มืดค่ำนะฮะ ได้บวบมาอ่อนๆหนึ่งลูกไว้กินจิ้มน้ำพริกครับ
จ้างก็มาทหารไปแล้ว
ฮัลโหล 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 ช่างงานช่างงาน
แต่ว่า ก็เขากำลังกินเหล้าอยู่เพื่อนอยู่
เอาบวบให้ คนกัมพูชาฮะพอดีวิดีโอ มาจากกัมพนมเปญนะมาหาภรรยาเขาที่เมืองไทยนะ เขากำลังพึกศาลาดื่มเหล้าอยู่นะ เตลา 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 เตลาไปดาเลงบ้านนี่ฮะ ท้ายซอยนะ ดาเลงแปลว่าเที่ยวนะ ภาษากัมพูชาเขาเรียกดาเลงก็คือเที่ยว เจลาเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูนี่ให้หน่อยนะ เจลา เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูนี่ให้หน่อยนะลุงมองไม่เห็นได้มาหนึ่งลูกละอย่างนี้นะ รอไหม รอบวบ
มา แม่เขาต้องถ่ายคลิปวะ ลงมาทำไม น้ำมาทำไม
อันนี้ต้นอะไร โอ้ดี โอ้หลายต้นเลยเนี่ย
หลายต้นจ้ะมะเหมี่ยวพันใหญ่
โอ้ คนเขาชอบกันนะมาคนนะโอ้ต้น เดี๋ยวเราลวดกลับบ้านก่อนนะ เดี๋ยวกลับเองได้ไหม